สวัสดีครับร้านพระพลอยใสแอนติกนะครับผมรับเช่าพระนะครับพระใหม่พระเก่าพระเครื่องพระบูชาต่างๆรับเช่าให้ราคาดีถึงบ้านนะครับผมนะฮะเครื่องกระเบื้องลายคามกระเพาะปลาเก่าเหล้าเก่านะครับผมเครื่องเงินต่างๆนะครับเราก็รับเช่าให้ราคาดีเช่นกันนะครับผมพระใหม่พระเก่ารับเช่าจำนวนมากไม่อั้นนะครับผมนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้มีอีกหนึ่งเคสนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองนะครับวันนี้จะไปดูพระเครื่องที่เขานำเสนอมาทางไลน์นะฮะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูที่นู่นกันว่ามีอะไรบ้างและติดตามไปพร้อมกันนะว่าวันนี้จะได้ซื้ออะไรบ้างนะครับผมว่าเป็นพระอะไรที่ผมซื้อเป็นพระอะไรที่ผมเช่านะครับผมอย่าลืมนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะฮะรับเช่าพระอย่างให้ราคาดีนะฮะลองตามไปด้วยกันครับผม ครับผมโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าจะมีอะไรที่ให้ได้เช่าได้ซื้อกันบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยครับ ขออนุญาตครับคุณอา อยู่ด้านในใช่ไหมครับ
ไอ้ลูกอะไรครับเนี่ยนะตีนเป็ดนะครับ ลูกใหญ่ๆ
แต่เรือสวยนะดูเรือหงส์นะ
เรือสวย ไม่เรือสำเภาจีนนะ
ใช่ไหม
สำเภาจีนไง
ใหญ่มากเลยนะ
เออ
ซื้อมานี่หลายตังค์นะเนี่ย
เป็นหมื่นนะครับ
เป็นหมื่นหลายหมื่นนะหลายหมื่นหลายหมื่นเลยเนี่ย อ่ะไปดูพระกัน คุณอานี่เก็บอย่างเดียวเลยเนาะ ไม่ทราบนะว่าอะไรเป็นอะไร แต่มันไม่แท้ไงมันไม่แท้แบบดูง่ายๆเลย ไม่ตายจัง ไม่แท้ก็ไม่เล่น มีนาฬิกาใช่ไหม นาฬิกาแฟชั่นเท่านั้นเองไม่มีนาฬิกาเก่านะ ครับผมก็วันนี้ก็ได้เช่าพระพุทธชิระได้1องค์นะครับส่วนพระเล็กๆก็เช่าไม่ได้เลยนะครับเป็นพระย้อนยุคเป็นพระยุคหลังทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะโอเคครับ ลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับจะให้ผมเช่าพระนะครับเก่าใหม่นะฮะพระเครื่องพระบูชาต่างๆยินดีนะครับยินดีรับเช่าถึงบ้านนะให้ราคาดีนะครับผมเหล้าเก่านะฮะกระเพาะปลาเก่านะครับเครื่องกระเบื้องลายครามนะเครื่องเงินขันเงินต่างๆนะครับรับเช่าถึงบ้านให้ราคาดีนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเช่าที่ไหนเราค่อยติดตามดูอีกทีนึงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ